เร่งกระดิ่งรถเร่งกระดิ่ง
ยังไหว
ตกใจ
ยังไหวยังไหว ยังไหวยังไหวยังไหวนะยังไหวนะ
เอาค่อยๆได้บ่ค่อยๆได้บ่ เร็วเกินหยุดก่อนได้ไหมหยุดก่อนได้
ต้องได้
ทำไม ยินไม่ถือไม่จับอันนี้ไว้อะ
เร่งเครื่อง
หมวกไหมแมนจะบอก ว้ารองเท้า รองเท้า
นะครับ
เดี๋ยว ไม่เอาอย่างนี้เลย
ถอดเกือบเลยก็ได้ครับ
ฮะ เย็น
เฮ้ย
จับด้วยดิพี่ไม่ตกใช่ไหม
รีบเลย คันเร่งคันเร่ง คันเร่งคันเร่ง
มันจะได้ไปเนี่ย
ไปแล้ว โอเค เอาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเลยเอาเลย
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ มันหนักเหรอ
เอาเลยไป
ติดลมไป
คันเร่งเลย โอ้ เออไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกไปเลย ห้ามจอดยื้อซื้อเลยเอาเลย
ใช่เลย
ครับไปเลยครับ
ไปเล่นไหนพี่ว่าท่านได้อยู่นี่ พี่ยกสี
ไปเลย
ได้แล้วใช่ไหม ทีนี้
เดี๋ยวจอดยืนผมนี้จอดยืน ไปเลย
เ
ทานง่ายไงหลัง
เข้าหลังไปออก เข้าแน่นขาดใช่ครับครับ
ช็อตนี้ช็อตดื่มไปก่อนแล้วจะมีช็อตรินเนาะ
แค่ว่าพี่ตรง อ่ะ เดี๋ยวพี่
ไปไปเนี่ย ไปไป หญิงโพสได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
จะขาดด้วย
เออเดี๋ยว
ช่วยทีสิ
มันแมนอยู่บ่มันก็สิบ่ขาดที่เก่า ว่ามันขนหมูเว้ย
เห็นไหม มันได้เดียวนะ
มันไปได้อยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย มันก็ไปได้
จับได้ไหม
พี่ยังจำไม่ได้เลยอ่ะ เอาใส่ใน
ไอ้สัส
สุดยอดเลย มาได้การแล้ว
เกือบทันเหมือนกันดิ
โอ้ เกือบเดือดหนาแม่งเลย
เดี๋ยวจากกับเมีย
มา เดี๋ยวนึงพร้อมเด้อจับเด้อ
จับซะมากัน จับบ่ทัน
พอด ขาดบ่
มันขาดมันเงียดมันหมัด แข็งทำกัน
ออกแล้วไว้แล้วออกแล้วไก่ นี่มันลมนี่
เดี๋ยวเขาสตาร์ทเครื่องเข้า
แมนบอ
มันอยู่คนละฝั่งเลย
ถ้าสมมติสองคนลงนี่แสดงว่าจบเลยได้นี่งานนี่
เฮ้ยมือหนึ่งกดอะไรเนี่ยมันจะติดให้เลยนี่ ยา
บุญไหม โคตรอะไรโคตรบางนี่
สตาร์ท
ดีข้าง
อย่าง
เอาหม้อลำ
เร็วๆก็แล้วนาทีดำ
เห็นบ่เบ้ามัน
เร็วเร็ว ยัง
พูดยืนไว้ กดกินสูงยึด
ฮะ
ชุดเลยนั่นนั่น
ข้าวยี่แต่ตาแต่สอง
หมด
ตาพอดี
แม่ก็ได้เดินอยู่ข้างไว้พี่
เดินตามก็ได้เบาหลามเดินตามถือร่มเดินตาม ไม่เบาหลามต้องอยู่ตรงเนี้ยข้างหลัง ดับ เรียกว่าดับเถอะ
หนึ่งเลยหนึ่งเลย
คือบ่คือมือนั้นบ่ หนูดาวเป็นลูกสะกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ที่บ้านขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย บอลาไม่แต่คิดนะว่าจะขึ้นนะ จะไปไม่ได้
พี่ปล่อยผมแล้วพี่
หนูดาวเป็นลูกสะกบจบชั้นม.6
เร็วจัด หัวถ่ายไปเด้อ
ต้องรถขับคนเดียวดิ
กลับมาซื้อครับ
อ๋อกำเฉยๆเพราะว่าให้อิดทรงตัว
เนี่ยส่งให้เราไปดิ
ฮะ
เอาเราไปดิ
เฮ้ยค่ะ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวส่งตัวครับส่งตัวครับ
หนึ่งสองสาม ทำไมมันหลุยวะ
มันมือครับ
หนึ่งสองบอลามหันมา บอลามหนึ่งสองสาม
ยัง พี่ครับพี่
ไอ้มันไม่มือธรรมดาได้มือซาซาเนี่ย เดี๋ยวป้าผมบอกเลย ไปครับ